อ่าสวัสดีครับนะครับไผ่ซางหม่นกอนี้นะครับปลูกมาได้ยังไม่ถึงปีนะครับผมประมาณสัก หกถึงเจ็ดเดือนนี่แหละนะครับนะประมาณเจ็ดเดือนนะนะครับผมที่ผมก็ลงคลิปอยู่ประจำนะครับคือลงคลิปความเคลื่อนไหวนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับอ่าได้รับชมไปด้วยกันนะครับว่าการปลูกไผ่ซางหม่นเนี่ยนะครับ อายุเท่านี้เท่านี้นะครับประมาณนี้นะครับผมกอมันจะขนาดไหนนะครับ มาดูครับหลังจากที่ปลูกไปนะครับยังไม่ถึงปีนะครับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับดูเลยลำนะท่านผู้ชมดูนะ นี่นะผมกำนะนี่ยังไม่ถึงปีนะครับนี่นี่ ที่จริงอ่ะลำขนาดเนี้ยผมก็ ตัดเราก็เขาเรียกว่าทำอะไรนะทำการตอนกิ่งได้นะครับเนี่ยแต่ไม่ได้ตัดนะครับท่านผู้ชม นี่ไม่ได้ตัดนะครับเนี่ยตัดเสร็จปั๊บแล้วตาพวกนี้มันจะแตกออกมาท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหม เนี่ย แตกมาเสร็จปั๊บเนี่ยตอนกิ่งได้เลยนะครับพวกนี้ที่จริงใกล้น้ำเนี่ยผมน่าจะตัดได้นะเดี๋ยวรอรอก่อนนะครับ รอก่อนนะครับ คราวนี้วันนี้ประเด็นอยู่ที่ว่านะครับเราสามารถปลูกเป็น ไม้ประดับนะครับข้างรั้วได้ไหมนะครับนะ ข้างรั้วข้างถนนอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยนะครับเรามีถนนใช่ไหม เราจะปลูกบังร่มบังแดดบังเงานะครับข้างถนนอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถปลูกได้ท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าดูนี่นะพอปลูกเริ่มแรกนะครับกิ่งมันจะเล็กอยู่นะครับเราก็ตกแต่งนะครับเห็นไหม เนี่ย ผมตกแต่งออกนะเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเศษมันเนี่ยนะครับ ผมตกแต่งข้างล่างออกนะครับหนีบข้างล่างออกนะครับแล้วข้างบนมันก็จะ อ่าก็จะเป็นร่มเงาให้เรานะครับให้เราได้ได้มีร่มเงานะครับอย่างเงี้ยนะครับอาศัยว่าได้นั่งเล่นได้อะไรเล่นนะครับแล้วก็สร้างความสวยงามด้วยนะครับดูดิ นะครับนี่ลำไผ่นะครับนี่เกิดแรกๆมันจะลำเล็กนะครับท่านผู้ชมเกิดแรกๆมันจะลำเล็กนะครับพอเริ่มอายุเยอะขึ้นเยอะขึ้นเขาก็จะลำใหญ่ขึ้นนะครับเนี่ยดูดิดูจากลำนี้นะ นะครับเดี๋ยวนี่หนอนี่นะหนอนี้ยังไม่โผล่ท่านผู้ชม เดี๋ยวรอรอก่อนว่ามันจะใหญ่ไหมไอ้หนอเนี้ยนะครับ แต่ผมว่าการที่มันออกทิ้งมาห่างๆเงี้ยนะครับ ผมว่ามันน่าจะใหญ่นะครับเพราะว่าสังเกตจากหนอนู้นแล้วนะครับผม หนอนู้นแล้วเวลามันจะหนอใหญ่เนี่ยมันจะต้องทิ้งห่างออกมานะครับเออ อันนี้คือการสังเกตเป็นการส่วนตัวนะครับ ท่านผู้ชมอยากได้อยากจะปลูกไผ่ซางหม่นเอาไว้ประดับเอาไว้ เป็นร่มเงานะครับก็ได้เลยนะครับนี่อย่างนี้นะครับดูได้ นี่ผมจะถ่ายมาให้ดูนะครับนี่เห็นไหมแค่นี้ก็ได้ร่มเงาแล้วนะครับผมนะ ปลูกสักสามกอห่างๆกันสักประมาณสัก สี่เมตรนะครับสามสี่กอเนี่ยห่างกันสี่เมตรท่านก็จะได้ซุ้มไผ่นะครับอยู่ตรง รอบๆนะครับบริเวณรอบๆแล้วก็จะได้ร่มเงานะครับปลูกประดับก็ยังได้เลยนะครับสวยงามนะไผ่เนี่ยนะครับ เป็นอะไรที่สวยงามพอเราตกแต่งแล้วมันก็สวยนะครับ ท่านดูดินะครับ นี่เราไม่อยากได้สูงเราก็ตัดเลยนะครับเนี่ยลำเนี้ยผมน่าจะตัด อืมนี่ผมว่าจะตัดตอนกิ่งแล้วเนี่ยเฮ้ยกิ่งแขนงแตกดีเลย เนี่ยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเดี๋ยวตัดเลย ลำนี้ตัดเลยดีกว่าเดี๋ยวตัดทำเนี่ย ตัดตัดทำเป็นตุ้มตอนเลยนะครับนี่ตัดเสร็จปั๊บเดี๋ยวเลี้ยงกิ่งข้างล่างให้มัน ให้มันแตกข้างล่างเดี๋ยวทำตุ้มตอนเอาบันไดปีนนะครับ เดี๋ยวหน่อใหม่ขึ้นมาก็ทำตัดเหมือนกันนะครับตอนกิ่งนะครับ อ่า เนาะ โอเคนะครับท่านผู้ชมดูนี่กิ่งสมบูรณ์มันก็แตกแขนงนะครับ อ่านะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ตัดนี่หน่อต่อไปนี่มันก็จะก็จะใหญ่ขึ้นนะนะครับก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆที่จริงผมว่าจะครบหนึ่งปีแล้วผมจะถึงจะจะทำกิ่งตอนนะแต่ว่าเราสามารถทำได้ไหมทำได้เลยท่านผู้ชมนะครับได้ขนาดนี้เราก็ทำได้นะครับสามารถทำได้นะครับไม่ต้องรอให้ถึงหนึ่งปีครับ อ่าทำได้นะครับผมอ่า ก็ประมาณสักเนี่ยต้นเท่านี้ทำได้เลยนะครับแต่ว่าต้นถ้าต้นเล็กๆอย่าไปทำนะครับถ้าต้นเล็กกว่านี้อย่าไปทำนะครับแต่ถ้าถ้าต้นขนาดนี้ ทำด้ามเอ่อเท่าด้ามพร้าด้ามมีดเนี่ยทำได้เลยนะครับ สามารถทำตุ้มตอนได้เลยนะครับนี่ของผม โอ้มีท่านผู้ชมถามมาหลายคนเลยนะครับว่าอยากได้ตุ้มตอน อยากได้กิ่งตอนนะครับผมทำเมื่อกี้ช่วงหน้าแล้งนะครับมากิ่งมันกิ่งแขนงมันออกมาเยอะนะครับท่านผู้ชม นะ ผมก็เลยไม่ได้ทำนะครับโอ้โห ก็เลย เสียดายนะครับ เสียดายเลยช่วงที่ ช่วงที่ท่านผู้ชมถามมานะครับไม่มีไม่มีของนะครับมาดูหน่อท่านผู้ชม โอ้เนี่ยถ้าอยากทานหน่อตอนนี้ก็เอาไปทานได้เลยนะเนี่ย ดูหน่อนี่ เนี่ย โอ้ เนี่ย นะถ้าอยากจะทานหน่อเนี่ยเอาไปทานได้เลยนะครับดูนี่ โอ้โหนี่นะครับ เบลเลอร์เบล่าเลยนะครับนี่นี่นี่นะครับ นี่โอ้โห นะครับเดี๋ยวรอดูนะครับนู่นฝั่งนู้นก็จะเกิดแล้วเห็นไหม นะครับก็จะเกิดขึ้นมาแล้วนี่นี่นะครับ โอ้นะครับ ผมว่าคาดการณ์ว่าน่าจะเกิดเยอะอยู่นะครับเนี่ยปีนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องสางออกนะครับ เอ่อถ้าต้องการลำแก่ๆจริงๆแก่ๆนี่หมายถึงลำใหญ่ๆนะนะครับ ลำใหญ่ๆแก่ๆจริงๆนะครับให้เริ่มจาก ปีที่สามนะครับอ่าปีที่สามแล้วก็นับต่อไปอีกสามปีก็คือจะเป็นหกปีแล้วนะนะครับ เออคือนับ อ่าหมายถึงว่านะครับหมายถึงว่าลำแก่ๆจริงๆอ่ะนะครับ นับจาก ปีที่สามไปนะครับเพราะว่าปีที่สามเนี่ยลำมันจะใหญ่นะครับลำมันจะใหญ่ แล้วก็ อ่าเราก็ทิ้งลำลำใหญ่นั้นนะไว้นะครับผมเพราะว่าลำใหญ่อย่างอย่างเช่นหน่อเนี้ยเกิดปีนี้ใช่ไหมครับหน่อนี้เกิดปีนี้นะครับเราก็จะทิ้งหน่อเนี้ยไว้อีกสามปีนะครับอ่าเราอยากได้ลำใหญ่ๆไปใช้งานใช่ไหมครับ พออีกสามปีครับมันก็จะแก่นะครับพอลำแก่นะครับ มันมันก็จะมีความเหนียวความทนกันเขาเรียกว่ากันมลงแมลงกันมงกันมอดอะไรได้ดีกว่าเปาะไม่เปาะนะครับอ่า จะมีความแข็งแรงมากกว่านะครับเนาะตัดเสร็จ ต้องขออภัยนะ ตัดเสร็จนะครับ ใช้สว่านนะครับ สว่านเจาะรู เจาะรูตรงนี้นะครับ เจาะรูสว่านสามมิลก็ได้นะครับ เจาะรู เจาะรู เจาะรูให้ให้น้ำมันเข้านะครับ ให้น้ำมันเข้าได้นะครับ แล้วไปโยนลงน้ำนะครับ โยนลงน้ำแช่ไว้นะครับ แช่ไว้ประมาณ หนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนนะครับ แล้วก็เอาขึ้นมาตากไว้นะครับ ถ้ามีบอแลกนะครับ สารบอแลกนะครับ เราก็ทำเป็นรางนะครับยาวๆนะครับ แล้วก็เอาไปแช่ไว้นะครับ แช่ไว้แช่ไว้ แล้วมอดมันจะไม่ขึ้นนะครับไผ่นี่สามารถมีอายุได้ถึงยี่สิบปีเลยนะนะครับอ่าเห็นไหมที่เขาสร้าง บ้านไม้ไผ่นะครับเอาเป็นประติมากรรมอะไรที่มัน โอ้โหสวยงามมากนะครับท่านผู้ชมนะครับอ่า เนี่ย นี่ประโยชน์ของมันนะโอ้โหไอ้พวกนี้ เมื่อวานนี้พามาดูใช่ไหมนะครับวันนี้โผล่ขึ้นมาเยอะเลยท่านผู้ชมเนี่ยหนึ่งสองนะโผล่ขึ้นมาจากดิน เร็วมากเลยนะฝั่งนี้ก็นี่ ฝั่งนี้ก็ อ่าสามหน่อหนึ่งสองสามสามหน่อนะครับ อ่านี่ก็ใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยว เอออันนี้ก็อันนี้เดี๋ยวจะมีส่วนเดี๋ยวจะบอกนะว่า ไผ่ที่เราจะทำกิ่งตอนน่ะนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้รับแสงนะครับถ้าเกิดว่าไอ้ไอ้ถ้าเกิดว่าเราปลูกเยอะๆกันอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วอ่าแล้วเราตัด สมมติว่าหน่อนี้นะครับยาวผมจะพยายามอธิบายให้ท่านเข้าใจนะ ยาวขึ้นมาใช่ไหมครับได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับได้ประมาณสัก อ่าสองสองเมตรนะครับสองเมตรสามเมตรนะครับประมาณนี้นะครับแล้วเราตัดปุ๊บใช่ไหมครับ ตัดปุ๊บที่จริงมันจะต้องแตกกิ่งแขนงเยอะใช่ไหมครับ ถ้ามันโดนแสงมันจะต้องแตกกิ่งแขนงเยอะแต่ถ้ามันไม่โดนแสงเนี่ยนะครับมันจะแตกออก เอออะไรเป็นอะไรที่แบบว่าน้อยมากนะเท่าที่ผมสังเกตนะ นะ เออตาไผ่เนี่ย เหมือนกับปีแรกนะครับปีแรกที่เราเอ่อที่เรา เอ่อปล่อยไผ่ไว้ใช่ไหมครับปลูกปีแรกเนี่ยหน่อไผ่มันจะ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 น้อยหน่อยนะครับมันตั้งกอขึ้นมานะครับ ถ้ามันโดนแสงเยอะๆเนี่ยมันจะแตกอะไรพุ่มข้างล่างเนี่ยเยอะเลยใช่ไหมครับแต่มาปีหลังๆนะครับเริ่มจะไม่มี เริ่มจะไม่มีกิ่งแขนงข้างล่างแล้วนู่นเริ่มจะไปโผล่อยู่ข้างบนนะครับอันนั้นคือเหตุผลของแสงด้วยนะครับผมนะใครที่จะทำกิ่งตอนนะครับก็แนะนำว่าให้ให้ปลูกห่างๆนะครับปลูกห่างๆแล้วก็ เอาไว้ทำกิ่งตอนต่างหากเลยนะครับกอนี้จะไว้ทำต้นพันธุ์ว่างั้นเถอะนะครับให้ท่านปลูกห่างๆไว้นะครับผมนะเพื่อที่จะได้ ตามันจะได้โดนแสงอะไรประมาณนั้นนะครับผมมันจะได้ให้เราได้ตอนกิ่งอยู่ข้างล่างได้นะครับเพราะไม่เช่นนั้นแล้วมันจะไปแตกอยู่ข้างบนนู่นนะครับนะตัดยังไงเดี๋ยวมันก็มันมันไม่ค่อย work อะนะครับ นะ พอเราตัดใช่ไหมพอเราตัดถ้าถ้ามันไม่โดนแสงนะพอเราตัดเสร็จปั๊บไอ้ยอดข้างบนยอดข้างบนอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะนะครับเห็นไหม อ่าเนี่ยเนี่ยเห็นไหมผมตัดอ่ายอดข้างบนอย่างเงี้ยนะครับ มันจะใหญ่อยู่นะครับใหญ่อยู่นะครับแต่มาข้างล่างเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีนะครับมันจะจะจะเล็กๆนะครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหม มันจะเล็กๆยังไงไม่รู้มันเหมือนกับว่ามันเขาเรียกว่าความสมบูรณ์ความการสังเคราะห์แสงอะไร ไม่เพียงพออะไรประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมนะ อ่ามันเป็นอย่างนั้นนะครับ เนาะถ้าใครแนะนำเลยนะครับผมอันนี้คือถ้าใครอยากจะทำกิ่งตอนนะครับผมก็แนะนำให้ปลูกไว้ ห่างๆนะครับให้มันโดนแสงตามันจะได้ใหญ่นะครับตาใหญ่แล้วก็กิ่งตอนมันก็จะได้ใหญ่ด้วยนะครับ อ่าแต่ถ้าเราตัดหมดป่าไม่เป็นไรนะครับมันจะสั้นเนาะ แต่ถ้าเกิดมี ต้นไผ่บางอย่างเงี้ยนะครับการรับแสงก็คงจะไม่ดีนะครับอ่า นั่นแหละคือเหตุผลทำไมว่าเวลาไผ่มันออกมานะครับเวลาไผ่มันออกเนี่ยนะครับมันเกิดกันเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับผมมันเป็นแท่งเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ มันทำไมไปแตกหน่ออยู่ข้างบนนู่นมันไปแตกอยู่ข้างล่างไปแตกกิ่งแขนงพูดผิดเนาะไปแตกกิ่งแขนงอยู่ข้างบนน่ะทำไมไม่แตกข้างล่างนะครับเพราะว่าข้างล่างมันไม่ได้รับแสงนะครับมันไปรับแสงอยู่ข้างบนนู่นนะครับนะอันนี้คือเหตุผลนะครับ อ่ายังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องบ่าวทองนะครับอ่าท่านฟัง เกี่ยวกับไผ่นะครับก็ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับส่วนสิ่งไหนที่ผมพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับบางครั้ง คนเราไม่ได้ ไม่ได้รู้ทุกเรื่องเสมอไปนะครับ ก็ อันไหนที่ อันไหนที่แบบว่าผมว่าพอจะเป็นความรู้หรือว่าพอที่จะ แนะแนวแนะแนวแนวทางนะครับฟังเป็นแนวทางได้ท่านก็เอาไปปรับปรุงใช้นะครับผมนะ มันมีเหตุผลมันมีความถูกมันมีถูกและผิดใน อ่าอยู่ในคลิปนี้นะครับบางครั้งบางครั้งท่านฟังไปเอ้ยมันผิดอะไรเงี้ยก็ต้องท่านก็ลองไปปรับปรุงเอานะครับแต่ว่าผมก็คิดว่า ท่านจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยจากคลิปนี้นะครับผม หลังจากนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนะครับผมจากช่องบ่าวทองเด้อ นะครับสวัสดีครับ